สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวติดดินทำกินง่ายๆ ขอนำเสนอเมนูขนมงาอ่อน ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบมีตามนี้เลยนะคะ เราแปะส่วนผสมไว้ใต้คลิปให้แล้วค่ะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากการเตรียมน้ำใบเตยก่อนเลยนะคะ เราจะใช้ใบเตย 4 ใบนะคะ แล้วก็น้ำมะพร้าวอีก 300 กรัมนะคะ ส่วนอัญชันนี่จะใช้เพื่อเพิ่มสีให้เข้มขึ้น ตัวนี้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย นำไปปั่นรวมกันให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็นำน้ำใบเตยที่ได้นะคะ มากรองแยกกากก่อนนะคะ น้ำใบเตยที่ได้ก็จะเขียวสวยประมาณนี้เลย มาเตรียมในส่วนของงาต่อเลยนะคะ งาที่เราจะใช้ก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะคะ จะมีงาขาวตัวนี้หาซื้อได้ทั่วไป แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นงาพื้นบ้านนะคะ ตัวนี้จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว สีจะออกสีเหลืองนวล แล้วก็ติดสีน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ นำงามาคั่วให้สุกเหลืองสวยนะคะ โดยจะแยกคั่วทีละชนิดนะคะ นำงาคั่วมาพักใส่ถาดนะคะ โดยเราจะเกลี่ยๆให้เขากระจายตัวนะคะ จะได้เย็นเร็วๆ ต่อไปคั่วงาพื้นบ้านต่อเลยนะคะ โดยเราจะทำเหมือนเดิมนะคะ นำงาไปล้างก่อนค่อยนำมาคั่ว ตัวนี้จะช่วยให้งาไม่ไหม้ก่อนสุกนะคะ พอคั่วงาจนมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็เริ่มแตกกระเด็นนะคะ อันนี้ถือว่าใช้ได้แล้ว เทใส่ภาชนะแล้วก็พักไว้ให้เย็นได้เลยค่ะ ต่อไปมาเตรียมในส่วนของตัวแป้งนะคะ เราจะเริ่มจากการนำน้ำตาลทรายนะคะ ลงไปในชามผสมนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำใบเตยที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ น้ำตาลละลายแล้วนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เติมแป้งมันตามไปเลยค่ะ แป้งที่เราเตรียมไว้นะคะ มาเทใส่ในกระทะได้เลยค่ะ ด้วยไฟอ่อนนะคะ กวนไปเรื่อยๆเลย ห้ามหยุดกวนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแป้งจะติดที่ก้นหม้อนะคะ พอเนื้อแป้งเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ เราก็เตรียมน้ำมันไว้ใส่ได้เลยค่ะ กวนต่อไปนะคะ ให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวนะคะ แล้วก็กวนจนแป้งจะมีความเหนียวหนึบตามที่เราต้องการนะคะ แป้งจับกันเป็นก้อนไม่ติดกระทะแล้วก็มีความเหนียวหนึบตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ทีนี้ก็ปิดไฟแล้วก็กวนต่อไปอีกสักพักนึงให้เขาเริ่มคลายความร้อนนะคะ แล้วก็พักไว้สักพัก ระหว่างที่รอพักแป้งนะคะ เราก็จะนำงาพื้นบ้านนะคะ มาปั่นให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาผสมคลุกเคล้ากับงาขาวที่เราเตรียมไว้นะคะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งที่อุ่นได้ที่แล้วนะคะ มาคลุกเคล้ากับงาขาวที่เราเตรียมไว้นะคะ โดยจะคลึงๆให้เขามีความแบนนิดหน่อยแต่ไม่ต้องแบนมากนะคะ โรยงาให้ทั่วตัวแป้งเลยนะคะ จัดทรงนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการตัด พอได้ทรงที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ให้เขาเซ็ตตัวก่อน แล้วก็ค่อยนำมาตัดนะคะ ตัดเป็นชิ้นตามต้องการได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนำมาคลุกงาอีกรอบนะคะ ให้งาไปเคลือบในส่วนที่เราเพิ่งตัดไปด้วยค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขนมงาอ่อนนะคะ เขาจะมีความนุ่ม ยืด หอมใบเตย หอมงา จะมีความละมุน อร่อยมาก ลองไปทำดูนะคะ